ดูนะครับกำลังโบโบ้เลย โอเคครับ ดูปลา โอ้ได้เยอะอยู่นะครับ สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมน้าชาตินะครับ วันนี้ก็มาออกหมายตกปลาที่ฝายบ้านนางเลงกบินบุรีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มากับเหยื่อสูตรใหม่ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะครับ กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเหยื่อสูตรนี้จะมีผลงานให้พี่ๆนะได้รับชมหรือเปล่า เดี๋ยวสูตรเหยื่อเดี๋ยวผมจะลงไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับ ว่าส่วนผสมยังไงมีอะไรบ้างนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นตามชมด้วยกันครับ แต้มแรกมาแล้วนะครับ ตามมาติดๆเลยนะครับ ดูนะครับกินพร้อมกันเลยนะครับ ดูนะครับกินไม่หยุดเลยนะครับเหยื่อสูตรเด็ดครับ กำลังแต้มโบโบนะครับ ปั่นเหยื่อไม่ทันเลยนะครับ
เดี๋ยวปลาเนี่ยมัน วันนั้นแสดงรอบมากันนี่ครั้งที่แล้วผมมาเนาะตัวเท่านิ้วโป้งมือเลย
ไม่ได้พักเลยนะครับ
เนี่ยเข้าตลอดเลยเนี่ย
เข้ามาเรื่อยๆนะครับ มาอีกแล้วนะครับ ปลาทูนะครับ2แต้มเลย กำลังเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ปลาขยงเกี่ยวข้างขึ้นมานะ กินไม่ได้พักเลยนะครับ ตัวสวยๆนะครับ เข้ากินคู่เลยนะครับ ดูนะครับกำลังโบโบ้เลยโอเคครับ กำลังอ้วนๆนะครับ อ้วนๆนะครับ กินต่อเนื่องกันตลอดเลยนะครับ ปลาทูนะครับปลาทูโบโบ้เลย โอเคครับ กำมังนะครับมีแต่ตัวอ้วนเลย โอเคครับ ปลาขยงก็เอานะครับเหยื่อตัวนี้ ดูครับเบิ่มเลย เหยื่อก็จะหมดแล้วนะครับ ตีได้แค่2 คัน เข้ามา2 แต้ม มีปลาอะไรกัน โดนกัดแหว่งเลยนะครับดู นี่ครับ กินตลอดครับ เหยื่อหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเอาที่ติดตะกร้อเนี่ยตีลงไปเลยนะครับ วันนี้มาหมายนะครับดู ผักตบชวาไม่ค่อยมีมากวนเลยน้ำก็กำลังสวย แล้วแต่จังหวะบางวันนะครับบางวันผักตบชวาเยอะบางวันก็น้อยครับ นานๆมาตกปลาด้วย 2-3 เจ้านะครับ เหยื่อก็จะหมดแล้วนะครับดูปลา โอ้ได้เยอะอยู่นะครับ กำมังไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับช่วงนี้ ใช้เบ็ดเบอร์8นะครับ ปลาเล็กจะไม่ค่อยเข้านะครับมีแต่ปลาไซส์สวยๆครับ เดี๋ยวก็ ตอนนี้เหยื่อก็หมดแล้วนะครับมาตกปลาวันนี้ก็ถือว่าโอเคปลาเข้ากินดีอย่างที่เห็นนะครับ มีปลาเข้ากินตลอดแต่ส่วนมากก็จะเป็นพวกปลากระมังนะครับปลากระมังวันนี้ผมใช้ดวงเบ็ดเบอร์8พวกไซส์เล็กๆก็จะไม่ค่อยเข้านะครับจะได้ก็ไซส์สวยๆเลยเท่าฝ่ามือ ก็ประมาณ30ตัวได้นะครับ 20-30 แต้มได้ เหยื่อก็อยู่ได้ไม่นาน 2-3 ชั่วโมงนะครับ มาประมาณ3 โมงเช้ากว่าจะเตรียมอุปกรณ์เสร็จกว่าจะได้ตกก็ประมาณเกือบ10 โมงนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกับบ่ายสองแล้วก็เห็นทีจะต้องเก็บอุปกรณ์ สำหรับสูตรเหยื่อก็ตามนี้นะครับ สูตรเหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ลงภาพให้ดูนะครับว่าผมมีเหยื่อสูตรไหนยังไงนะครับเหยื่อก็ตามนี้ ซึ่งก็มีนานาหลายท่านนะครับ บอกว่าอย่างเหยื่อที่ผมใช้ตกเนี่ยตามพื้นที่ของน้าไม่มีนะครับ อย่างขนมปังเอ็มเบเกอรี่เนี่ยไม่รู้ว่าจะไปติดต่อซื้อที่ตรงไหน ผมก็ไปดูใน Lazada หรือว่า Shopee เขาก็ไม่ได้ลงขายนะครับเขาจะขายตามร้านขายส่งขนมนะครับ ไม่มีตามร้านอุปกรณ์ตกปลาจะไม่มีขาย ในกระบินก็มีอยู่ที่ตลาดสามทหารตลาดเม่งหลี ก็เขาจะมาส่งทุกวันอังคารนะครับ ที่ตลาดเม่งหลี แต่ที่อื่นผมไม่รู้ว่าเขามีขายที่ตรงไหน แต่ที่กระบินก็จะมีที่ตลาดเม่งหลีนะครับ ส่วนเหยื่อชิวเนี่ย ก็จะเป็นของน้าปอปาจีนนะครับ ปอปาจีน แกก็ทำเหยื่อโอเคเลยนะครับเหยื่อสูตรของแกเนี่ยถือว่าใช้ดีเลย แล้วก็ขนมปังไผ่เขียวสูตรมะพร้าวนะครับ ก็ใช้ดี ซึ่งผมมองว่าขนมปังไผ่เขียวเนี่ยมันจะมีอยู่2สูตรนะครับ สูตรธรรมดากับสูตรมะพร้าว จากที่ผมใช้งานมาก็สูตรมะพร้าวใช้ดีกว่านะครับ มันรู้สึกว่ามันแตกตัวแล้วมันจะมีกลิ่นหอมกว่า ถ้าเป็นไผ่เขียวธรรมดาเนี่ยสำหรับผมนะครับ มองว่า มันก็ใช้ดีแต่สู้ไผ่เขียวมะพร้าวไม่ได้ แล้วนะท่านไหนนะครับ อยากสนใจจะได้เหยื่อ ก็มีคนทักมาถามผมแต่ก่อนเยอะมากนะครับ ว่าน้าชาติช่วย ซื้อเหยื่อไปซื้อเหยื่อให้หน่อย ส่งเหยื่อให้หน่อย ซึ่งผมก็ไม่สะดวกนะครับ ผมไม่ว่าง ช่วงก่อนหน้านี้ผมก็รับงานถ่ายรูปนะครับ ก็จะมีงาน ตลอดไม่ค่อยว่าง แต่ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยงานน้อยไม่ค่อยมีงาน เอาเป็นว่าถ้านาๆท่านไหนอยากที่จะให้ผมจัดส่งเหยื่อให้ หรือว่าอยาก ใช้เหยื่อสูตรไหนอะไรเงี้ยก็ทักมาในเฟซผมนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเฟซผมให้เนี่ยเฟซชื่อเฟซผมนะครับ ผมชาติครับ ก็ทักมาถามกันได้นะครับ ก็มีประเด็นหนึ่งนะครับ ว่ามีน้าๆหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมน้าชาติไม่ทำสูตรเหยื่อขายเลยอะไรเงี้ยผมไม่สะดวกนะครับ ผมไม่มีต้นทุนด้วย แล้วก็ไม่สะดวกที่จะทำด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งผมมองว่าปลาแต่ละชนิดกินเหยื่อไม่เหมือนกัน ถ้าผมทำเหยื่อสูตรนี้ แต่น้าไปตกปลาอย่าง เหยื่อสูตรที่ผมใช้เนี่ย มันเหมาะที่จะตกแม่น้ำนะครับ ตกพวกปลากาปลากระมังปลายี่ ปลากาปลากระมังปลาตะเพียนนั่นเนี่ยปลาพวกนี้จะชอบมาก แต่ถ้าเอาเหยื่อสูตรนี้ไปตกพวก ปลานิลหรือว่าปลาสวายก็จะไม่ค่อยเห็นผลนะครับ เพราะปลาแต่ละชนิดบางทีมันกินเหยื่อไม่เหมือนกัน ถ้าอย่างพวกปลายี่สกปลานวลจันทร์มันก็จะกินไปอีกแบบหนึ่งเพราะนั้นมันจะชอบเหยื่อที่มีกลิ่นเปรี้ยวเปรี้ยวจัดๆก็ ถ้าสูตรนั้นก็อีกแบบหนึ่งหรือว่าถ้านะท่านไหนอยากให้ผมจัดสูตรเหยื่อให้ก็ทักมาถามผมได้นะครับช่วงนี้พอมีเวลาขอคิดค่าหิ้วนิดนึงนะครับเพราะผมต้องขับรถไปซื้อของให้ แล้วก็ไปส่งไปรษณีย์ให้ แล้วก็จัดสูตรให้ อาจจะขอสัก200-300พอได้ค่าน้ำมันนะครับ นาสนใจอยากให้ผมจัดสูตรเหยื่อก็ลองทักมาดู ก็อาจจะ น้าชาติอยากได้สูตรตกปลาตะเพียนอะไรเงี้ยผมก็จะจัดให้ หรือว่าอยากได้สูตรตกปลากาอะไรก็จะจัดให้นะครับ แล้วก็เรื่องการตกปลานะครับมันมีวิธีเหมือนที่คนก็บอกนะครับ การตกปลามันมีวิธี108วิธี วันนี้เราอาจจะใช้วิธีนี้ไม่ได้ผลแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนเรียนรู้ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับเพราะการตกปลามันไม่มีอะไรที่แน่นอนเหยื่อแต่ละอย่างก็เหมาะสำหรับปลาแต่ละชนิดนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เห็นทีจะต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าคลิปหน้าจะไปที่ไหนยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวตีเหยื่อทิ้งไว้คันหนึ่งนะครับก็ยังจะกินอยู่ เหยื่อเศษๆติด ตะกร้อนะครับ เหยื่อที่ติดตะกร้อเมื่อกี้นะครับเหลืออยู่หน่อยนึงตีลงไปก็ยังได้ตัวนะครับโอเคครับ โอเคนะครับตัวที่สวย